กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพรจ้ะ
บ่าวเท่าทำบุญกับพระอาจารย์
สาธุไอ
สาธุครับผม
ชุดเต็มเนี่ยมันมี42นะแต่ไม่ได้เอาไปให้
ใช่ใช่
ใช่มันมี
วันนั้นดูอยู่นี่ชุดเต็มของพระอาจารย์เนี่ยเพราะว่าชุดในตารางของพระอาจารย์เนี่ย
ชุดเต็ม
นี่ครับชุดเต็มแต่
เดิน
วันนั้นอ่ะที่มาลงไม่ได้ลงนะพระอาจารย์นะ
ลืม
ลงแต่41เนี่ย เห็นไหมชุดเต็มมี42
เสียดาย เสียดายมาก
592แต่ในชุดของพระอาจารย์นี่42ก็มีนะ
ใช่
แต่เข้าตรงๆตัวนี้ นี่ครับ
เอาไปให้โยมดูเมื่อวานใครก็บอกว่า93อาจารย์ไอเราเห็นเป็น 03
นี่ นะครับผม 93ตรงๆนะพระอาจารย์
ใช่
นี่ ครับ93ตรงๆโอ้ ท่านผู้ชม เสียดายชุดเต็มพระอาจารย์เขียนให้ไม่หมดนะพี่น้องเนี่ย
ใช่
นี่มี42เข้าตัว42
ชุดเต็ม
พระอาจารย์ว่ามันเยอะก็เลยเขียนโอ้ถ้าตัดถ้าเพิ่มไปให้ก็อีกแค่คู่อีกตัวเดียว
อีกตัวเดียว มานั่งนึกเอ๊ะทำไมไม่เขียนให้เต็มเนาะวะ
มาพระอาจารย์ แต่เข้าชุดนี้93ตรงๆท่านผู้ชม
เอาชุดใหม่เลย
ชุดใหม่เลยนะครับ
เดี๋ยวจะได้ออกไปธุระ
พระอาจารย์บอกว่ารีบมานะเดี๋ยวไม่
<laughs>
<laughs> พระอาจารย์บอกว่าเท่ารีบมาเพราะว่า
จะออกไปธุระ
พระอาจารย์ว่าจะไปพระอาจารย์เอาของผมนี่ก็ได้ นะครับ
พระก็มารอแล้ว
อ๋อนั่นใช่ไหมครับท่านนั้นท่านโอ้
ใช่ นั่งรออยู่ วันที่16เนาะ
ครับ ผมก็เอ๊ะโทรมาเห็นพระอาจารย์บอกว่าให้รีบมานะเพราะอาจารย์บอกว่า มีธุระนะครับ พอดีก็มาบอกพระอาจารย์ ช่วงเที่ยงอยู่ไหมพระอาจารย์เอายังอยู่
6 7
ในตารางก็แม่นทุกงวดนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่แต่เราจับไม่ถูกเอง
โอ้ชุด3ตัวนี่592นี่ตัวเน้นด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย นี่ไม่มี3นะครับ
ตารางเข้ามาอย่างนั้นเนาะ
แต่ชุดของพระอาจารย์นี่นะครับชุดของพระอาจารย์นี่42
ชุดของเขามาอย่างนี้เองเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะ
พระอาจารย์บอกว่ามันเยอะไปก็เลยตัดเอาให้แค่นี้ นะครับ42เป็นเลขไม่ค่อยชอบ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
ไม่ค่อยชอบก็เลยตัดออกไป โอ้ในตาราง
บ่าวเท่าชอบคู่ไหน
ถ้าติด9นะผมชอบเลยพระอาจารย์ <laughs> 91 98 63 92 18เอา15เอาตัวนี้ไม่ได้ตัดเลยพระอาจารย์ตัวแถวบน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม85 65
จัดมาเอานี่เอาชุดเต็มเลยอ่ะ
เอาชุดเต็มเลยพระอาจารย์บอกงวดนี้ให้เต็มเลย
ชุดเต็มเลยเดี๋ยวจะเหมือนแบบงวดก่อน
ชุดเต็มเลยมีตัวเน้นไหมพระอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระอาจารย์บอกให้ชุดเต็มไปเลยเพราะว่า ไม่อยากตัด
ชุดเต็มเนาะ
ครับ
ฉันชอบคู่นี้เด้อหาลอตเตอรี่เด้อ
ครับ หาลอตเตอรี่นะครับ285กับ963
แต่ยังไม่เน้นนะชุดนี้ยังไม่เน้นเลยนะ
ครับ
ยังไม่เน้นยังไม่เน้นให้ แต่ให้หา ยังไงก็ต้องเนี่ย ที่ตัดมาเนี่ย
ครับ
ที่ชอบนะ ที่ยังชอบอยู่ เนี่ย
ครับ พระอาจารย์ว่า ก็คืออันนี้เผื่อจะไปหา
ลอตเตอรี่
สลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่หาจองไว้นะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
พระอาจารย์ วัดป่า ท่านผู้ชม ตัวเล็กหน่อยหนึ่ง
อันนี้จัดมาให้เต็มแล้วนะ
จัดมาให้เต็มพระอาจารย์บอกไม่ตัด
ไม่ตัดเหลือ69ไอ้96ตัวเดียวนะที่
เหลือ 96เหลือ96ตัวนี้ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวใส่ให้เต็มซะเดี๋ยวจะ FC จะว่าเอา ไหนๆกันไหนๆละ
เอา เต็มสูตรงวดนี้2 4 6 8 10คู่
อันนี้
อันนี้คือเต็มชุดเต็ม
ชุดเก่าไม่ได้เอา
ชุดเต็ม
นี่ชุดเต็มก้วนเก่า
งวดเก่า42ถ้าชุดเต็ม แต่พระอาจารย์ก็คือถ้าไปหา
ฉลาก
สลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่คือ 91 63 85
ใช่ จะยังไม่เน้น
นะครับผม เอานะครับ งวดที่แล้วเด่นให้วิ่ง9นะพระอาจารย์ให้วิ่ง 9นี่ครับผม
ใช่ใช่ให้วิ่ง9 ชุดเต็มเข้ามาอย่างนี้
ครับผม บนล่างเหมือนเดิมนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็อาจจะ หลายคู่หน่อยนะพี่น้องนะแต่พระอาจารย์ก็ว่าเอาตัวที่เน้นไปแล้วกันนะครับแต่ยังไม่คือ
ยังไม่ฟันธง
เดี๋ยวพระอาจารย์จะ ฟันธงจะเน้นให้อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าใครอยากไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ 916385 นะครับผม
ถ้า FC ชอบตัวไหนเลือกกันเลยเลือก
ครับ แล้วก็ในสูตรของพระอาจารย์มี185และก็2963ก็จับบนในนี้ นะครับ งวดที่แล้วนี่ขาด3นะถ้า3ก็จะมา3ตัวนะพระอาจารย์เนาะ
สามตัวเป๊ะเลย เนี่ยสามตัวเป๊ะเลยตรงนี้
แต่งวดที่แล้วนี่พระอาจารย์นี่
มันในตารางมันเป็นอย่างนี้
592 ไม่มี3
เนี่ยมันมีอย่างนี้มันเป็นตารางมันมาอย่างนี้
592ครับผม3ตัวมี285 963แล้วก็198ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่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 
เน้นก็คือให้ไปหาเลขท้ายหาจองไว้พี่น้อง
หาจองไว้
หาจองเลขท้ายลอตเตอรี่ไว้285กับ963นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็เน้นให้เนี่ย91 63 85นะครับถ้าเต็มชุดก็มี91 98 63 92 53 18 15 85 65แล้วก็ 96 ชุดเต็มก็จะเป็น10คู่
96ชุดเต็ม อันนี้ของฝาก
โอ้
อืม
สาธุ
ของให้
สาธุค่ะ
นะครับ อันนี้มะไฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้นนู้น
มะไฟต้นนี่แหละครับที่บ่าวเท่าเคยไป
นู้นต้นใหญ่ต้นข้างหอระฆัง
ต้นข้างในเลยครับพระอาจารย์ โอ
อ๋อ ค่ะ
ต้น้นี้หมดแล้ว
นี่ครับพระอาจารย์บอก
ค่ะ
ของฝาก
พระอาจารย์บอกว่ามันสุกพระอาจารย์เลยสาธุพระอาจารย์ก็จะไปฝาก นี่ครับ น่าเห็นแล้วก็
เอารับพรก่อนเด้อ
ครับผม
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
สาธุครับพระอาจารย์
สาธุค่ะ
ขอให้ FC ถูก อีกเด้องวดนี้ให้พ่อเท่าถูกอีก
ครับพระอาจารย์เสียดายนะครับบ่าวเท่าตี ไม่ได้ตรงๆถ้าตีได้ตรงๆก็593พระอาจารย์
ใช่
ฝันดีนะ ฝันคนแก่เนี่ยเดินหน้า59ถอยหลัง39ถ้าจับ5ไปอยู่หน้าน่ะ เอา5ไว้หน้าเอา3ไว้ท้าย9อยู่ตรงกลางอยู่แล้ว
เมื่อวานกลับมาจนเมื่อวานนี้กลับมาค่ำวันนี้ก็ต้องสงสัยจะกลับมาค่ำอีก
593 อ๋อ ครับผม
อ๋อ ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับพระอาจารย์ วัดป่านะครับให้ต่องวดแล้วนะครับ ฝันดีไหมพระอาจารย์ต่องวดเนี่ยหรือยังไม่ฝัน
ยัง
ยังไม่ฝัน
งวดที่แล้วไอ้งวดที่เมื่อวานที่โทรไปปรึกษาบ่าวเท่าน่ะ
จุดธูป ครับ
คือผู้หญิงคนนี้น่ะ ฝันเห็นเขาสองครั้งแต่ไม่รู้ว่าจะตียังไงแล้วเขาเลยถามว่าเบอร์โทรศัพท์อันเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เบอร์อะไร
ครับ
ไอ้เบอร์หลังเนี่ยมันออกแล้ว
ครับ
ก็เหลือแต่เบอร์หน้า
เบอร์หน้าคือ
063 098 เราก็ไปจำผิดว่า
ครับ
093
เอานะครับท่านผู้ชม อันนี้แคปหน้าจอนะครับผมอันนี้ชุดเต็มนะครับพระอาจารย์ว่าไปหา สั่งจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้3ตัว285กับ963นะครับ2ตัวนี้ เอา91 63กับ85นะครับอันนี้พระอาจารย์ลงให้เต็มชุด นะครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับสาธุนะครับพอกันคลิป
สาธุ
สาธุค่ะ
หน้าสวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ